สู่ Suthichai live ข่าวล่าสุดจากอิหร่าน ทางการอิหร่าน ประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีของอิหร่านยอมรับครับว่า เครื่องบินของสายการบินยูเครน International Airlines ที่ตกที่เตหะราน วันเดียวกันกับที่อิหร่านยิงขีปนาวุธไปถล่มฐานทัพสหรัฐที่อิรักนั้น เกิดจากการยิงขีปนาวุธไปโดนเครื่องบินลำนี้ครับ บอกว่าเป็น human error เป็นความผิดของมนุษย์ เป็นความผิดพลาดของมนุษย์ไม่ได้ตั้งใจ ใช้คำว่ายอมรับว่าเป็นจรวดจากกองทัพอิหร่าน แต่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นความผิดพลาดของมนุษย์ และท่านประธานาธิบดีโรฮานีของอิหร่านบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ให้อภัยไม่ได้ และจะมีการตั้งกรรมการสอบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แรกๆถ้าจำได้นะครับ เรื่องนี้เป็นปริศนาใหญ่เลย เพราะว่าเครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนรวมทั้งลูกเรือเนี่ยขึ้นจากสนามบินที่เตหะราน ได้สองนาทีเท่านั้นเอง ร่วงลงมาเลยครับ ทันทีทันใดนั้นทางการของอิหร่านบอกว่าเป็นอุบัติเหตุเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง แต่ผ่านไปได้ไม่ถึงสองวัน ก็มีเสียงจากแคนาดาอเมริกา โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดบอกว่าไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุจากเครื่องยนต์ขัดข้องแน่นอน แต่เป็นการถูกยิงด้วยขีปนาวุธ เพราะว่ามีหลักฐานพอสมควร และทางอิหร่านนั้นก็ตอบคำถามหลายอย่างไม่ได้ในวันแรกๆ ถึงแม้ว่าผู้อำนวยการว่าด้วยการบินพลเรือนของอิหร่านจะออกมาแถลงว่าเป็นความผิดว่าด้วยเครื่องยนต์ และขอให้อเมริกาและแคนาดาที่ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการถูกยิงตกนั้นให้ข้อมูลมา แต่ดูเหมือนว่าทางการอิหร่านรู้แล้วล่ะว่าขืนปฏิเสธต่อไปเรื่อยๆ คงจะไม่ได้ เพราะว่าหลักฐานค่อนข้างจะแน่ชัด ดังนั้นจึงออกมายอมรับวันนี้ว่าเครื่องบินลำนี้นั้นหันไปในจุดที่ sensitive แปลว่าหันไปในจุดที่เป็นที่ตั้งของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติก็คือกองทัพของอิหร่าน และพอเครื่องบินนี้เข้าไปใกล้จุดที่ตั้งของทหารรัฐบาลอิหร่าน ก็เกิดความสงสัยว่านี่เป็น เครื่องบินของฝ่ายศัตรูหรือไม่ จะใครก็ตามแต่สั่งให้ยิงเครื่องบินลำนี้ ก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบ นี่คือเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคำถามต่อมาก็คือว่าแล้วจะทำอย่างไรใครจะรับผิดชอบ การประกันชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคน จะมาจากอะไรเพราะว่านี่เป็นภาวะสงครามแล้วนะครับประกันเขาจะไม่รับผิดชอบ แต่ว่าญาติพี่น้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนนั้นจะต้องฟ้องร้องทางรัฐบาลอิหร่านแน่นอน อีกทั้ง สายการบิน ยูเครนก็ต้องฟ้อง บริษัทโบอิ้ง ซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องบินนี้ก็จะต้อง ร้องเรียนเพราะตอนแรกนั้นอ้างว่าเป็น ความผิดพลาดทางเครื่องยนต์ซึ่งถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าผู้ผลิตเครื่องบินจะต้องรับผิดชอบเช่นกัน และจะนำไปสู่ ปัญหาต่างๆอีกหลายด้านทีเดียวเพราะว่า จะกลายเป็นว่าทางสหรัฐทางแคนาดา และผู้โดยสารบนนั้นซึ่งก็มีทั้งคนอิหร่านมีทั้งแคนาดาอังกฤษอีกหลายประเทศนั้น จะต้องหาข้อสรุปให้ได้ นายกรัฐมนตรีทรูโดของแคนาดาวันนี้ก็ออกมาบอกครับว่าเมื่อทางอิหร่านยอมรับเช่นนี้แล้วเนี่ยก็ไม่จบง่ายๆขอให้มีการสอบสวนอย่างละเอียด ขอให้มีการเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดและก็เป็นการสอบสวนที่โปร่งใสตอบคำถามของทุกฝ่ายได้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ ถือว่าเป็นภาวะสงคราม นายก จัสตินทรูโดวันนี้ก็ออกมาบอกว่าขอให้มีการตรวจสอบ อย่างโปร่งใสชัดเจนยุติธรรมต่อครอบครัวญาติพี่น้องเพราะว่านี่เป็นโศกนาฏกรรมระดับชาติ ของชาวแคนาดามีตั้งหกสิบสามคนอยู่บนนั้นครับ นายกรัฐมนตรีแคนาดาบอกว่าเราจะเดินหน้าในการทำงานร่วมกับ หุ้นส่วนทั่วโลกเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าจะมีการสอบสวนทวนความจนถึง ก้นบึ้งของปัญหา เรื่องนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาพูดครับ โดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่า ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ครับเป็น บอกว่าเป็นเรื่องโศกนาฏกรรมพอเห็นปั๊บ ผมก็รู้เลยว่าใครไม่ใครก็คงจะทำอะไรผิดพลาด ทางด้านอิหร่าน มันไม่ใช่ระบบของเรา มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา และก็เป็นการบินในอาณาเขตบริเวณใกล้เคียงซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่บางคนนั้นผิดพลาด อิหร่านบอกว่าเป็นความผิดทางด้าน เครื่องยนต์แต่ผมไม่รู้ ก็จะต้องมีการเปิดเผยเอากล่องดำออกมา ถ้าส่งไปให้ฝรั่งเศสหรือว่าประเทศอื่น ก็คงจะได้เหมือนกันทรัมป์บอกว่าผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นกรณีที่ เศร้าน่าเศร้าอย่างยิ่งนี่คือพูดถึงกรณีเครื่องบินตกเพราะว่าก่อนหน้านั้นทรัมป์ออกมาแถลงว่าที่อิหร่านถล่มฐานทัพอเมริกาสองแห่งในอิรักนั้นไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้ล้มตายแต่กลับกลายเป็นว่ามีคนมาตายอยู่ในเครื่องบินลำนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับความ วุ่นวายสับสนระหว่างอิหร่านกับอเมริกาค่อนข้างจะแน่นอนเราทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าประสิทธิภาพของการทำงานของกองทัพ ของอิหร่านนั้นมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เรื่องนี้ทำให้มีคำถามมากมายหลายด้าน การค้นหาซากเครื่องบิน ที่บริเวณที่ตก ที่ตกนั้นจะให้ดูเส้นทางของการบินนะครับเพราะเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ที่ไปตกใกล้ๆกับสนามบินนานาชาติอิหม่ามโคไมนี นี่คือเส้นทางที่ให้เห็นนะครับว่าเครื่องบินได้ออกจากเตหะรานที่เห็นอยู่ทางล่างขวามือนี่ครับ และพอขึ้นไปเนี่ยเป้าหมายกลับที่เส้นทางนี้จะไปลงที่เคียฟของยูเครนครับแต่ขึ้นมาได้เพียงสองนาทีจุดที่เห็นลูกศรนี่แหละครับ ตกครับ พอตกนี่ก็จะต้องมองแล้วครับว่ามัน ทำไมถึงตกตอนแรกข่าวทางด้านอิหร่านบอกว่าต้องการจะเลี้ยวกลับกัปตันรู้สึกว่าจะมีปัญหาเครื่องยนต์แต่เอาเข้าจริงๆไม่ใช่แหละครับเอาเข้าจริงๆนี่ยังไม่ทันรู้ตัวเลยตูมเข้าไปเพราะว่าเป็นขีปนาวุธเครื่องบิน ตก อย่างรวดเร็วหักเป็นสองท่อนเลยครับ และมีนักสังเกตการบอกว่าไปที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยไปตรวจดูแล้วปรากฏว่าซาก ตรงบริเวณที่ตกนั้น ถูกเก็บไปหมดอย่างรวดเร็วไม่มีเศษ ศพ มนุษย์คนสิ่งของใดๆก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ของอิหร่านนั้นรู้ตัวค่อนข้างรวดเร็วครับว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วแน่นอนจึงพยายามอาจจะเป็นอาจจะอ้างได้ว่าทำลายหลักฐานได้หรือไม่ต้องดูกันต่อไปครับว่าการสอบสวนนั้นจะจับใครได้หรือไม่อย่างไร วันเสาร์เช้าวันนี้ครับ เป็นแถลงการออกจากกองทัพของอิหร่านอ่านผ่านทีวีทางการของอิหร่านด้วย บอกว่ายอมรับว่าเป็นความผิดพลาด ใช้คำว่าเครื่องบินนั้นหันไปในทิศทาง sensitive military center บอกว่าเครื่องบินเนี่ยหันไป อยู่เหนือบินเหนือ ศูนย์บัญชาการทางทหารของ หน่วยพิทักษ์ปฏิวัตินั่นก็คือกองทัพบกของอิหร่านนั่นแหละ แถลงการณ์นั้นบอกว่า เป็นจุดบิน และอยู่ในระดับความสูง ของเป้าหมายศัตรูคำนี้เป็นภาษาทหารนะครับ Flying posture and altitude of an enemy target แปลว่าเครื่องบินลำนี้ของยูเครน International Airlines เนี่ย ความสูงที่บินและทิศทางที่บินนั้น ทำให้ หน่วยปฏิบัติการทางทหารของอิหร่านข้างล่างนั้น เข้าใจผิดคิดว่าเป็นศัตรู ที่ คิดว่าเป็นศัตรูเพราะอะไรเพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ทางอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธอาจจะไม่ใช่ออกจากสนามบินนี้ครับออกจากฐานทัพของอิหร่านหลายๆจุด ลงไปที่ฐานทัพสหรัฐในอิรัก แต่ว่ากองทัพก็อ้างว่าเนื่องจากอยู่ในช่วงชุลมุน จึงทำให้ ทหารปฏิบัติการอยู่บริเวณใกล้ๆสนามบิน นานาชาติที่เตหร่านนั้นตกใจ ก็เลยยิงจรวดขึ้น นึกว่าเป็น เครื่องบินของศัตรู ซึ่งก็เป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างจะฟังยากนะครับ ความจริงแล้วมีคำถามใหญ่ก็คือว่าเมื่ออิหร่านรู้ว่าต้องปฏิบัติการ เกือบจะเรียกว่าเปิดศึกสงครามกับอเมริกาด้วยการยิงขีปนาวุธเข้าไปในฐานทัพของอเมริกาในอิรักเนี่ยทำไมไม่สั่งการให้สายการบินพาณิชย์ทั้งหลาย การคมนาคมทางอากาศทั้งหลายทั่วประเทศนั้นหยุดพักเอาไว้ก่อนจนกระทั่งมีความชัดเจนว่าปฏิบัติการทางทหารนั้นจบสิ้นแล้วจึงจะปลอดภัย ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องแปลกมากที่สายการบินยูเครนยังบินปกติ ยังบินออกจากสนามบินที่เตหร่านและไปที่ยูเครน ซึ่งถ้าหากกองทัพอิหร่านประสานกับหน่วยปฏิบัติการอื่นๆรวมทั้งการบินพลเรือน การบินพาณิชย์นั้นก็น่าจะสั่งการให้การคมนาคมทางอากาศทั้งสิ้นทั้งปวงในประเทศ หยุด ระงับการทำหน้าที่ชั่วคราวจนกระทั่งสามารถเคลียร์ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านไม่รู้หรอกครับว่าถ้ายิงเข้าไปในฐานทัพสหรัฐในอิรักแล้วสหรัฐจะโต้ตอบหรือเปล่าจะโต้ตอบอย่างไรและถ้าสหรัฐโต้ตอบยิงกลับมา เป้าหมายเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าความเสี่ยงก็จะสูงว่าแม้กระทั่งเตหร่านก็อาจจะกลายเป็นเป้าของการถล่ม โจมตีโต้ตอบถ้าอเมริกาจะโต้ตอบ ดังนั้นจึงเป็นความบกพร่องในหลายๆด้านพร้อมๆกันที่เกิดขึ้น และนี่แหละ สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่า มีความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับสหรัฐฉะนั้นกองทัพของอิหร่าน จึงอยู่ในระดับเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำอธิบายแถลงการของทางการทหารอิหร่านนะครับแถลงการนั้นบอกต่อว่าภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ และประกอบกับ ความผิดพลาดของมนุษย์ โดยไม่ได้ตั้งใจ เครื่องบินลำนี้จึงถูกยิงเห็นไหมครับว่ามีแว็บหนึ่งครับภาพนี้จะเห็น ชัดเจนเลยมีคนถ่ายด้วยมือถือได้ครับ ตอนที่ คลิปนี้โผล่เนี่ยก็มีคำถามนะครับว่าเอ๊ะจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุอันเกิดจากความบกพร่องของเครื่องยนต์เนี่ยไม่น่าจะใช่ และพอไปนี่ครับภาพนี้จะเห็นว่าจุดที่เกิดที่ตกเนี่ย เรียบไปเลยครับราบเป็นหน้ากลองเลยและภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยพอมีการไปนี่ครับขอให้ดูแวบๆบนอากาศนี่แหละครับคือเครื่องบินของยูเครนและพอขึ้นปั๊บมีแวบเนี่ยแล้วก็นี่เห็นไหมครับว่า มีไฟตกมาแล้วก็ถ่ายต่อก็จะเห็นว่าไฟไหม้หลังจากเครื่องบินตกลงมาแล้วเนี่ย พอเห็นแสงแวบๆตรงนั้นแหละครับที่ทำให้ เกิดความเชื่อว่ามันไม่ใช่เครื่องยนต์บกพร่องเครื่องยนต์บกพร่องจะไม่เกิดแสงแวบออกมาในลักษณะนั้น นี่คือประเด็นปัญหาใหม่ที่กำลังจะต้องเอามาดูกันครับว่าความผิดพลาดนี้ ความรับผิดชอบเป็นของใครอย่างไร สายการบินยูเครนเอง ก็ปฏิเสธบอกว่าเที่ยวบินนั้นไม่ได้บินออกนอกเส้นทาง อย่างที่แถลงการทางทหารของอิหร่านกล่าวหา เพราะว่าเป็นสายเป็น flight path หรือว่าเป็นเส้นทางบินเนี่ยปกติที่กำหนดเอาไว้และหอบังคับการของอิหร่านที่สนามบินเตหะรานก็น่าจะรับรู้เช่นเดียวกัน นี่แหละครับจะต้องมีการสอบสวนทวนความ กันอย่าง ใกล้ชิด มีคำอธิบาย จากผู้บัญชาการ อว ภาคอากาศของกองทัพอิหร่าน บอกว่า หน่วยกำลังนี้จะรับผิดชอบ อย่างเต็มที่ แล้วก็บอกว่า มีการขอให้ประกาศ no fly zone ก่อนหน้าจะมีปฏิบัติการถล่มฐานทัพอเมริกันที่อิรักเนี่ย ผู้ผู้ บัญชาการคนนี้ พลจัตวา อาเมอร์อาลีฮาจีซาเด ออกมาบอกครับว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการยิงกันเนี่ย ทางกองทัพได้ขอให้ประกาศเป็น no fly zone ในบริเวณนั้น no fly zone ก็แปลว่าห้ามเครื่องบินขึ้นลง ทั้งหมด แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ คำขอร้องนี้ได้รับการปฏิเสธ นี่คือคำอธิบายจากผู้บัญชาการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพอิหร่าน นายพลคนนี้บอกด้วยครับว่า เครื่องบินของยูเครนถูกยิงเนี่ย ด้วย จรวดขีปนาวุธพิสัยใกล้ ซึ่งระเบิด หลังจากที่ถูกยิงไปชนเครื่องบินแล้วก็ระเบิด และนายพลคนนี้ก็บอกว่าก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทราบว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ความจริงเนี่ยได้แจ้งไปหลาย วันก่อนที่จะยอมรับว่ามีความผิดก็แปลว่าการประสานงานกันระหว่างผู้บัญชาการ ของหน่วยนี้ซึ่งรู้ว่าตัวเองยิงขึ้นไป กับฝ่ายรัฐบาลและเจ้าหน้าที่คมนาคมรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของการบินพลเรือนนั้นคงจะไม่มีประสิทธิภาพพอ ผู้บัญชาการทหารคนนี้ก็ต้องยอมรับว่าจะต้องมีการสอบสวนและจะต้องดูว่าความรับผิดชอบอยู่ที่ใครอย่างไรตอนนี้ก็จะโยนความผิดแล้วล่ะครับว่ากองทัพก็บอกว่าก็ได้ขอให้ทางการเนี่ยประกาศท้องฟ้าเหนือสนามบินเตหรานเนี่ยเป็น no fly zone แต่ว่า ไม่ได้รับ ความร่วมมือเท่าที่ควร สอง ถ้าเช่นนั้นความรับผิดชอบจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องสืบสาวราวเรื่องว่าตกลงใครกันแน่ที่หนึ่งสั่งให้เป็น no fly zone แล้วใครกันแน่ที่ไม่ทำตามนี้ อำนาจอยู่ที่ใคร เพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญว่าต้องถือว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อทางการรัฐบาลกองทัพของอิหร่านตัดสินใจที่จะถล่มฐานทัพอเมริกาในอิรักแล้วเนี่ย ต้องมีการเตรียมพร้อมทุกอย่าง เตรียมพร้อมถึงขั้นที่ว่าถ้ายิงตูมไปแล้วอเมริกายิงโต้กลับมาจะตั้งรับอย่างไร ดังนั้นจะปล่อยให้สายการบินพลเรือนบินขึ้นลงอย่างนั้นเป็นเรื่องผิดวิสัยจริงๆครับ ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อาลีคาเมเนเอ สั่งให้กองทัพสอบสวนเรื่องนี้ และให้หาสาเหตุที่แท้จริง ให้ดูว่าข้อบกพร่องอยู่ที่ไหน แต่ก็ยอมรับว่านี่เป็นความผิดพลาดของมนุษย์แล้วก็ยืนยันว่าได้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้น ออกมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก นี่คือประเด็นปัญหาที่เรากำลังเกาะติดอีกด้านหนึ่งอย่างใกล้ชิดครับ แน่นอนวันเดียวกันนั้น ก็มีคำอธิบายจากโดนัลด์ทรัมป์และจากรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกาครับไมค์พอมปิโอ ที่ยืนยันว่าที่จำเป็นจะต้อง สั่งสังหารนายพล อิหร่านคนดัง พลโท กาเซมสุลามานีนั้นเพราะมีเหตุผลและหลักฐานว่านายพลคนนี้กำลังวางแผนทรัมป์บอกว่าแผนนั้นก็คือจะถล่มโยนระเบิด ใส่สถานทูตอเมริกาสี่แห่ง ซึ่งจริงไม่จริงไม่มีใครรู้ เพราะว่าทางฝ่ายอิหร่านก็ต้องปฏิเสธ แต่ว่าทั้งไมค์ปอมปิโอและทั้งโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่าที่ตัดสินใจทำเช่นนั้น เพราะมีภัยคุกคามต่อหน้าต่อตา imminent threat ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากความเชื่อหลักฐานที่ว่าฝ่ายอิหร่านกำลังเตรียมการที่จะก่อเหตุร้ายใส่สถานที่สำคัญของอเมริกา เรื่องนี้ต้องพิสูจน์กัน แต่ที่ทรัมป์ต้องอ้างเช่นนี้ไมค์พอมปิโอต้องอ้างเช่นนี้ เพราะว่าทำเช่นนี้แล้วสามารถจะอ้างกับสหประชาชาติอ้างกับใครต่อใครได้ว่านี่เป็นการทำเพื่อป้องกันตัวเอง ทางฝ่ายอิหร่านที่ส่งขีปนาวุธเป็นลงฐานทัพสหรัฐในอิรักก็อ้างว่าป้องกันตัวเองเช่นกัน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างบอกป้องกันตัวเอง โดยอ้างว่ามีข้อมูลว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังเตรียมจะถล่มตัวเอง นี่คือประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าทางอเมริกาเองนั้น หลังจากทรัมป์บอกว่าเราไม่บาดเจ็บไม่ตายจากที่อิหร่านถล่มแต่เราจะกดดันต่อเนื่องด้วยการมีการเพิ่มเติมมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านก็กดดันอิรัก อิรักก็กดดันอเมริกา อิรักก็บอกว่าขอให้อเมริกาส่งทีมมาเจรจาว่าจะมีการถอนทหารอเมริกันออกไปจากอิรักวันไหนเมื่อไหร่ขั้นตอนเป็นอย่างไร แต่ปอมปิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐออกมาบอกว่าโน เราจะไม่พูดจะไม่เจรจาเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ เจ้าของบ้านเขาบอกเราไม่ให้คุณอยู่แล้ว แต่คนที่มาอาศัยอยู่บอกว่าเราจะไม่ออกจากบ้านคุณ ถึงแม้คุณจะไม่พอใจ อเมริกาอ้างว่าเราลงทุนในบ้านคุณเยอะแยะแล้วทรัมป์โดยเฉพาะบอกว่าก็เราลงทุนในฐานทัพในสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในประเทศคุณมากมาย คุณอยู่ดีๆคุณจะให้เราออกไปได้อย่างไร เรื่องนี้ยืดเยื้อแน่ครับ เรื่องนี้ต้องวัดใจกันละว่าอเมริกาถ้าจะถอนจะถอนอย่างไร เพราะอเมริกาก็รู้ครับว่าถ้าตัวเองถอนออกไปนี่ก็หมดฟอร์มหมดท่าเลย รัสเซียจีนก็จะเข้ามามีบทบาททดแทน ขณะเดียวกันก็จะมีคำถามว่าแล้วจริงๆแล้วใครเป่าหูทรัมป์ให้ตัดสินใจสังหารนายพลอิหร่านคนนี้ เบื้องหลัง ซี เอ็น เอ็น ไปเจาะมาครับว่าคนรอบข้างที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่สามารถกระซิบแล้วทรัมป์เชื่อก็คือไมค์พอมปิโออดีตผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ และรัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันนี่แหละครับ ดังนั้นอย่าได้สงสัยว่าทำไมไมค์พอมปิโอจึงกลายเป็นคนสำคัญสำคัญยิ่งกว่ารัฐมนตรีกลาโหมสำคัญยิ่งกว่าที่ปรึกษาความมั่นคงสำคัญยิ่งกว่าประธานเสนาธิการทหาร ทั้งๆที่ว่า ไมค์พอมปิโอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับไม่น่าจะเป็นคนกำหนดการตัดสินใจของประธานาธิบดีถึงขั้นที่จะทำในสิ่งที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐไม่มีใครกล้าทำมาก่อนนั่นก็คือการสังหารอันดับต้นๆของอีกประเทศหนึ่ง แต่ก็เขาจะอ้างนะครับว่านี่เป็นการป้องกันตัวเองเพราะว่าฝ่ายอิหร่านกำลังเตรียมการจะ มีแผนร้ายก่อการร้ายและจะถล่มสถานทูตสหรัฐใน สี่ จุด ทรัมป์ตัดสินใจอย่างนี้ฟังไมค์พอมปิโอ เพราะว่า ข่าวก่อนหน้านี้นิวยอร์กไทมส์ก็ไปเจาะมาครับว่าฝ่ายการทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้เสนอทางเลือกให้กับทรัมป์ สี่ห้า ทาง และทางเลือกที่ว่าให้มีการ วิสามัญฆาตกรรม ผู้นำต่างประเทศคนนี้เนี่ย เป็นอันดับท้ายครับ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าในการนำเสนอให้ผู้นำตัดสินใจนั้นจะเสนอทางเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางเลือกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นี่จะเป็นอันดับท้ายที่สุดแต่เสนอไปไว้เผื่อว่าจะไม่ต้องทำเรื่องการสั่งให้สังหารผู้นำหรือเบอร์ต้นๆของต่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่ปกติเขาจะไม่คิดด้วยซ้ำไปแต่ในข้อเสนอ ที่ส่งไปถึงทรัมป์นั้นข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายเพื่อว่าจะได้ไปเลือกทางอื่นทางอื่นคือกดดันทางการทูตทางอื่นคือการ เรียกเจรจาทางอื่นคือการให้ประเทศที่สามเข้าไปกระทำการอื่นๆบ่อนทำลายด้านอื่นๆอย่างที่อเมริกาเคยทำกับคนอื่นมาผ่าน ซี ไอ เอ บ้างผ่านพันธมิตรบ้างผ่านหน่วยติดอาวุธที่ตัวเองไปสร้างขึ้นมาบ้าง แต่ไม่มีใครคิดว่าทรัมป์จะตัดสินใจตุ้มเดียวเอาข้อ ที่หนักที่สุดเลย เหตุผลก็เพราะว่าปอมปิโอ อยู่ใกล้ชิดทรัมป์กระซิบกระซาบอะไรทรัมป์เชื่อ ทั้งๆที่ว่าปอมปิโอเนี่ย ไปต่อรองกับเกาหลีเหนือทรัมป์ส่งไปเป็นผู้ช่วยพิเศษไม่สำเร็จครับ คิมจองอึนเกาหลีเหนือบอกเลยว่าถ้าจะส่งใครก็ส่งมาแต่ต่อไปนี้อย่าส่งไมค์ปอมปิโอมาได้ไหมเพราะไมค์ปอมปิโอพูดจา ก้าวร้าวไม่ให้เกียรติไม่เข้าใจไม่ฟังเหตุผล แต่นั่นไม่ได้ทำให้ทรัมป์เชื่อปอมปิโอน้อยลง กรณีอิหร่านนั้นทรัมป์เชื่ออีกแล้วครับ และถ้าดูให้ดีเนี่ยความที่เขาเคยเป็นอดีต ซี ไอ เอ เนี่ยปฏิบัติการลับปฏิบัติการที่สุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายระหว่างประเทศนั้น ซี ไอ เอ อเมริกาทำมาตลอด หาวิธี ถ้าทำวิธีลับไม่ได้ ทำวิธีเปิดเผยก็ต้องหาข้ออ้าง ที่จะไม่ให้ใครมากล่าวหาได้ว่า กระทำการที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ฉะนั้นณวันนี้ล่าสุดก็คือเรื่องเครื่องบินยูเครนนั้นอิหร่านยอมรับแล้วครับว่าเป็นคนยิงทิ้ง แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ จะสอบสวนหาคนผิดให้ได้ แต่บนนั้นเนี่ยไม่มีผู้โดยสารอเมริกัน มีแต่แคนาดาเสียส่วนใหญ่ แล้วก็น่าเสียดายนะครับมีข่าวคราวว่าคนที่ตายชาวแคนาดาที่ตายเนี่ย หลายคนเป็นคนเก่ง อยู่เป็นนักวิจัย นักวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ด้วยอยู่ในฐานะเป็นมันสมองของมหาวิทยาลัยในแคนาดาทีเดียวแหละครับแล้วก็ยังมีเด็กวัยรุ่นมีเด็กอายุน้อยๆหลายคน เป็นโศกนาฏกรรมจริงๆครับ วาดภาพสิครับว่าญาติพี่น้องอยู่ในเที่ยวบินนี้ ตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าอิหร่านถล่มกับอเมริกานี่ก็คงหวาดเสียวแล้วใช่ไหมครับว่าญาติพี่น้องของคุณเนี่ยอยู่ที่อิหร่านพอดี ก็คงภาวนาว่า ถ้าเขารบกันเนี่ยก็คง เลื่อนไปมั้งสายการบินก็คงไม่บินละมั้งที่ไหนได้ครับ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ถล่มกันเนี่ยเครื่องบินนี้ขึ้นครับ และเครื่องบินนี้ขึ้นภายในสองนาทีตกลงมา ตกลงมาเพราะเจอจรวดครับ ต้องเรียกว่าตายในภาวะสงครามกันทีเดียวแหละ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่นำมาวิเคราะห์เล่าให้ฟังเพื่อจะได้เกาะติดเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดละเอียดต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับไปไลค์แล้วยังครับใน Facebook ผม Suthichai ยูนกด follow ไปกดที่ YouTube Suthichai live ไปกดที่ Facebook Suthichai live นะครับเพื่อว่าทันทีที่ผมไลฟ์จะได้ alert ทุกท่านจะได้สามารถรู้แล้วก็ติดตามกันทุกนาทีที่มีข่าวสำคัญ คืนนี้สี่ทุ่มโลกเปลี่ยนสีครับคืนนี้จะคุยกันเรื่องหลายเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งจะแก้อย่างไรและผู้ที่รับผิดชอบจะมาตอบคำถามภัยแล้งปีนี้หนักหน่วงรุนแรงครับคุณวิกรมกับผมจะมาคุยกับผู้ที่รับผิดชอบซึ่งจะทำให้เราเข้าใจและไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนโดยเฉพาะจังหวัดที่เจอภัยแล้งเข้ามาร่วมฟังกันนะครับคนอยู่กรุงเทพ กินน้ำประปาเค็มขึ้นก็ต้องมาฟังครับว่าเกิดอะไรขึ้นและภัยแล้งครั้งนี้จะกระทบทั้งประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดอาชีพอะไรก็ตามแต่เพราะมันกระทบเศรษฐกิจภาพรวม คืนนี้อย่าลืมติดตามสี่ทุ่ม ทาง Suthichai live โลกเปลี่ยนสีครับ ช่วงนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ